วิธีการซักผ้านะซักยังไงเลโก้ อันดับแรกเอาอันนี้ขึ้นใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ใส่ผ้าลงไป
แล้วก็
ปิด
ฝา
ฝา
แล้วก็อ่ำ
แล้วก็ใส่น้ำใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ อูดี ก็ไว้ขอบคุณนะ
นี่แล้วมันก็จะไหลมาใช่ไหม อ๋อ เสร็จแล้วยังไงต่อครับ
ก็เอากวนนี้ออก
แล้วก็ยังไง
ก็
ต่อครับ
ไป
ยังไงต่อแล้วก็หมุนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วก็ต่อไปทำยังไงต่อครับ
แล้วก็
รอใช่ไหม
ใช่
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเปิด หมุนหมุนหมุนไปแล้วก็หมุนมาหมุนมาแล้วก็หมุนไปใช่ไหม